ฝุ่น PM 2.5 เกี่ยวข้องกับอาการนกเขาไม่ขันไหม ข้องแบบชัดเจนเลยครับ เพราะฝุ่น PM 2.5 มีความสามารถที่จะซึมนะครับเข้าไปยังผิวหนังเนื้อเยื่อ เพื่อเข้าสู่กระแสเลือดได้ ในประเทศไทยมีงานวิจัยที่ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ฝุ่น PM 2.5 เป็นสาเหตุของเบาหวานประเภทที่ 2 มันจะทำให้เลือดภาวะนะครับความข้นสูงขึ้น และเมื่อเลือดความข้นสูงขึ้นแน่นอน เวลาเราแข็งตัวเลือดก็จะไปที่น้องชายเราได้ช้าลง แม้อาหารเสริมของเราจะช่วยให้น้องชายของคุณกลับมาทำงานได้เป็นปกติภายใน 4 สัปดาห์ สิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อดูแลตัวเองก็คือ สวมหน้ากากที่มีความสามารถในการกรองฝุ่น PM 2.5 และพยายามดูแลการดื่มน้ำให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยชั่วโมงละ 1-2 แก้ว สังเกตนะครับ เมื่อก่อนผลิตภัณฑ์ของผม ผมมักจะพูดว่าทุกๆ 1 ปีควรสั่งไปทาน 1 ครั้ง เมื่อ 7 เดือนที่ผ่านมา ผมเริ่มทำคอนเทนต์ที่บอกว่าควรจะเป็นทุกๆ 6 เดือน และผมเชื่อมั่นเลยครับว่า จากแนวโน้มข้อมูลของการเติบโตของสภาวะมลภาวะในประเทศไทย ความเป็นไปได้สูงมากที่ ไม่เกิน 1 ปีนี้ คุณอาจจะต้องทานผลิตภัณฑ์ถี่ขึ้นทุกๆ 3 เดือน เพราะฝุ่นและสิ่งเจือปนในเลือดเราเป็นมากกว่าการกินแล้ว เมื่อก่อนสัดส่วนของการกินอาหารกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปกับภาวะฝุ่น จะอยู่ในอัตราส่วนประมาณ 70 กับต่อ 30 นี้เริ่มปรับมาเป็น 60-40 และเตรียมจะเป็น 50-50 เร็วๆนี้ เพราะปัจจัยฝุ่น PM 2.5 เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เพราะเกิดจากสภาวะแวดล้อมรอบตัวเรา ยังไงได้ไอเดียไปก็เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าการดูแลระบบเลือดนะครับ ไม่ได้ส่งผลแค่การนกเขาไม่ขัน แต่ส่งผลกับทุกๆ ส่วนของร่างกายของเราที่ต้องใช้ระบบเลือด อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้านะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่ช่องนะครับ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับทำความสะอาดเลือดก็เข้าไปที่โปรไฟล์จะมีช่องทางการติดต่อปอยอยู่ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ